นำท่านผู้ชมนะครับกลับมาที่ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์บางแคครับวันนี้ทีมเซปักตะกร้อทีมชาติไทยลงสนามเจอกับมาเลเซียครับนี่เป็นทีมแรกของทีมไทยนะครับและก็เป็นเซตแรกครับที่เจอกับมาเลเซียในวันนี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศของเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลกชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 17 มีผมไพโรจน์กิ่งแก้วนะครับและก็คุณเชื้อชัยนิลการครับจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับร่วมกันบรรยายในวันนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นการแข่งขันในเซตแรกนะครับตอนนี้ทีมไทยนำอยู่ 13-6 ครับ สำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยครับประกอบด้วยแบ็คนะครับ หมายเลข 8 นะครับหมายเลข 8 กำพลทัศสิทธิ์นะครับแล้วก็หมายเลข 9 นั้นหน้าขวาณัฐวุฒิ พาโนมัยครับส่วนหน้าซ้ายนั้นเรวัตผาดชมพูครับ ตรงนี้ พลาดไปสวยงามครับ จากการ เปิดของ ณัฐวุฒินะครับแล้วก็เสียหลักไปนิดนึงนะครับยังแก้ไขสถานการณ์มาให้เรวุฒิฟาดลงไปได้ครับ
ทีมไทยขึ้นนำไปเป็น 14-6 นะครับ เรวัต ผาดชมพูครับ โยนให้กับทางกำพลเปิดลูกนี้ไม่ได้ครับมาเลเซียเสิร์ฟพลิกเน็ตลงไปครับกำพล ทัศสิทธิ์วันนี้นี่ถือว่าเสิร์ฟได้เข้าที่ดีเหลือเกิน
เมื่อสักครู่นี้แต้มตอนที่ 8-2 ครับมาเลเซียนำนั้น ไทยนำมาเลเซียนะครับมาเลเซียต้องขอเวลานอกไป1ครั้งแล้วนะครับ
เรวัตจะโยนให้กับทางกำพลอีกครั้งหนึ่งวันนี้ถือว่าโยนดีครับแล้วก็ทำให้กำพลนั้นเสิร์ฟได้ง่ายแน่ครับมาเสิร์ฟยอดน้ำหนักขาดไปนิดเดียวครับ คุณกมลตันกิมหงนะครับและก็สมพรสัญญบุตรซึ่งเป็นสตาฟโค้ชครับก็ปรึกษากันอยู่ในตอนนี้ ทั้งฝั่งของมาเลเซียนะครับผู้เล่นนั้นก็มีหมายเลข4ไครุนอันนัวโมฮัมหมัดนอหมายเลข5อัสมันนัสซารุดินและก็ นอริชามอับดุลกานี หมายเลข5นะครับของมาเลเซียครับที่เป็นผู้เล่นในตำแหน่งตัวเสิร์ฟอัสมันนาซารุดินนั้นถือว่ารูปร่างดีมากครับสูงยาวเหลือเกินครับเนี่ยครับ อัสมันนาซารุดินจะเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟเปรี้ยงกดมานี่โอ้ยกำพลครับเปิดลูกไม่ได้ครับ ลูกปลิ้นออกหลังไป
ก็ไล่มาเป็น 9-15 ครับดูภาพช้าครับ นี่ครับกำพลเปิดแล้วปิ้นนะครับลูกนี้
มาเลเซียได้ส่งลูกต่อครับ 9-15 เสิร์ฟมากำพลเปิดลูกนี้ไม่ได้อีกแล้วครับป้าก็ทางมาเลเซียโอ้ได้มา2แต้มรวดเลยครับจากลูกเสิร์ฟของอัสมันนาซารุดิน ต้องขอเวลานอกครับทีมไทยเนี่ยแหละครับกำพลเปิดไม่ได้
นี่คือทางฝั่ง ผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยนะครับอาจารย์กมลตันกิมหงครับเข้าไปติวเข้มส่วน เสือเหลืองครับมาเลเซีย ตอนนี้แต้มกำลังตามทีมชาติไทยอยู่นะครับ10-15หมายเลข8ครับเรวัต ผาดชมพูครับที่เห็นด้านหลัง นี่ครับบรรยากาศภายใน เดอะมอลล์งามวงวานครับคุณปริญญาครับนำทีมเชียร์วันนี้มาจากระยองเลยนะครับ แฟนๆนี่เต็มสนามเลยนะครับ
ก็วันนี้ประตูทางเข้าห้อง MCC Hall นะครับของเดอะมอลล์นั้นปรากฏว่าต้องปิดครับ เนื่องจากว่าไม่อย่างนั้นนี่แฟนๆตะกร้อจะทะลักกันเข้ามาเยอะเหลือเกินครับ เรียกว่าที่รออยู่ข้างนอกนั้นก็ยังรอกันเยอะนะครับเพียงแต่ว่าสถานที่นั้นไม่เอื้ออำนวยครับ มาเลเซียเองก็มาเจอกองเชียร์ไทยที่เข้ามาชมกันแน่นแบบนี้นี่ช่วงต้นเซตก็มีอาการเหมือนกันครับเจอเสียงเชียร์เข้าไป นัสซารุดินจะเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟมากำพลเปิดได้ครับมาแต่ว่าลูกมาลูกนี้ต้องแก้นะครับเรวัตโอ้โห ลูกมันมาเร็วแล้วก็ต่ำไปหน่อยแหละครับเปิดลูกแรกยังไม่ดีครับกำพลทัศสิทธิ์
เข้าช่องประมาณ3ครั้งแล้วนะครับลูกนี้ ณัฐวุฒิพยายามไล่ครับเรวัตจะแก้สถานการณ์แต่ไม่ได้ครับลูกนี้
หันมาเสิร์ฟยอดครับอาครับเรวัตเปิดได้กำพลชงให้เรวัตขึ้นฟาดลูกนี้มาเลเซียยังเปิดลูกแรกได้อยู่ครับอาครับยังต้องแก้ไขกลับมาแล้วโอ้โหลูกนี้ซันแบ็กแล้วโดนปลายเท้าครับลูกออกหลังไปไกล
ต้องชมหมายเลข6ครับอับดุลกานี่ครับพยายามไล่ แล้วก็ยกเข้ามาในสนามแต่แหมคนฟาดนี่ ลังเลไปนิดหนึ่งครับ
ทีมไทยได้แต้มหนีไปเป็น 16-11 นี่เป็นการนับแต้มแบบ Rally Point นะครับซึ่งไทยกับมาเลเซียก็จะได้เรียกว่าทดสอบกันก่อนที่จะไปเจอกันในเอเชียนเกมกำพลเสิร์ฟดีครับ อัสมันนาซารุดินเองก็มีปัญหานะครับโดยเฉพาะลูกเสิร์ฟของกำพลวันนี้ก็เล่นงานได้เยอะพอสมควรครับ
ถือว่าแต้มทุกเม็ดทุกครั้งนี่มีความหมายทั้งสิ้นนะครับ
17-11 ทีมไทยต้องการอีก4แต้มกำพลเสิร์ฟลูกนี้ว่าพลิกเน็ตไปยังเปิดได้ครับมาเลเซีย อันนัวโมเมดนอขึ้นซันแบ็กลูกนี้ ว่า ท่าทางว่าจะ มีปัญหาในเรื่องของทีมเวิร์กกันพอสมควรครับมาเลเซียช่วงนี้ ทีมไทยได้แต้มนี้เป็น 18-11 กำพลเสิร์ฟจี้ไปที่ทาง นอรกานี่ครับมาแล้วก็ลูกนี้โดนบล็อกของ ณัฐวุฒิออก
ดูภาพช้าครับ จะเล่นลูกสั้นนะครับลูกนี้แล้วก็โดนเท้าของณัฐวุฒิกระเด็นออกไปครับ
12-18 ครับ มาเลเซียยังตามหลังอยู่ไกลนัสรินเสิร์ฟยอดอีกครั้งหนึ่งเรวัตเปิดด้วยหลังเท้าดีครับณัฐวุฒิชงให้เรวัตขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับ ทั้งคู่นี่ก็เรียกว่าเล่นกันค่อนข้างจะเข้าใจกันดีเพราะว่าเล่นอยู่ในทีมตะกร้อของทีมจังหวัดนครปฐมในตะกร้อไทยแลนด์ลีกนะครับ
ถือว่าเป็นคู่หน้าที่กำลังสดขึ้นมาครับ แล้วก็ทีมนครปฐมนั้นคว้าแชมป์ตะกร้อไทยแลนด์ลีกไปด้วยนะครับ
19-12 กำพลทัศสิทธิ์ เสิร์ฟลูกนี้ เสิร์ฟไปดีครับพยายามจะเปิดด้วยศีรษะแล้วครับแต่ว่าโดนบางไปนิดหนึ่งครับไครุนอันนัวโมเมดนอ
ดูภาพช้าครับกำพลปั่นด้วยฝ่าเท้านะครับแล้วก็เปิดด้วยศีรษะลูกมันฉลับออกไปครับ
แต้มเดียวเกมครับ กำพลทัศสิทธิ์วันนี้เสิร์ฟดีเหลือเกินครับเนี่ยครับเสิร์ฟเปรี้ยงมาข้ามมาได้ยังเปิดได้อยู่ครับอับดุลกานีชงให้ลูกนี้ติดบล็อกของณัฐวุฒิครับโอ้โห ลูกนี้ณัฐวุฒิพาโนมัยถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ จังหวะขึ้นฟาดซันแบ็กของอันนัวโมเมดดอนนั้นก็ขึ้นสูงเลยครับแต่ว่าณัฐวุฒินั้นกำลังขาดีครับโดดขึ้นไปบล็อกได้
ชมภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับดูจังหวะการบล็อกของณัฐวุฒิครับ โดนเต็มๆเลยครับลูกนี้
เซตแรกก็เป็นว่าทีม Sepak Takraw ทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียไปได้ก่อน 21-12 นะครับใช้เวลา 14 นาที 50 วินาทีครับช่วงนี้เราพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมเซตที่ 2 กันต่อครับ กลับมาที่ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์บางแคครับมาเลเซียกับไทยครับคู่ชิงชนะเลิศ Sepak Takraw ชิงแชมป์โลกคิงส์คัพครั้งที่ 17 ครับ นี่เป็นเซตที่ 2 ครับโอ้โหณัฐวุฒิ พาโนมัยใจร้อนไปนิดหนึ่งครับแม่ขวดลูกนี้ไม่ข้ามตาข่ายครับมาเลเซียแซงกลับมานำไทยในเซตนี้ไป 2-1 แต้ม
เซตแรกนั้นไทยชนะไปด้วยสกอร์ 21-12 นะครับ นี่เป็นเซตที่ 2 ครับมาเลเซียจะได้เสิร์ฟ นำอยู่ 2-1 ครับ กำพลเปิดดี ณัฐวุฒิยก เรวัตฟาด ไม่มีปัญหาครับลูกนี้ ถือว่าเป็นคู่หน้าที่กำลังสดครับ จากทีมหมูป่าเขี้ยวตันครับนครปฐม ในตะกร้อไทยแลนด์ลีกนะครับ นี่ครับเรวัต ผาบชมพูครับจะเป็นคนโยนให้กำพล
เสิร์ฟไม่แรงครับกำพลแต้มนี้อับดุลกานีชงมาให้โอ้ขึ้นซันแบ็กสูงเหลือเกินครับ ทางด้านไครุนอันนัวโมเมดนอ
ความได้เปรียบของลูกซัมแบ็กก็ตรงนี้แหละครับจะเห็นได้ชัดนะครับโดยเฉพาะจะมีการชำเลืองดูแล้วก็เตะ เล่นทิศทางนะครับไม่ต้องหนักหน่วงนะครับ
มาเลเซียยังนำไทยครับในเซตนี้3-2 แต้ม นอสรุดินอู้เสิร์ฟมาแล้วเปิดด้วยหน้าขาไม่ได้ครับลูกโดนไม่ดีเท่าไหร่4-2ครับมาเลเซีย หนีไทยเราไป โมเมดนอครับโยนให้กับทางนอสรุดินรูปร่างจะดีเหลือเกินครับช่วงขายาวครับแต่ว่าลูกนี้กดไม่ดีลูกเลยออกเส้นหลังครับ ทีมไทยก็ได้แต้มไล่มาเป็น3-4 แต้ม
มาเลเซียชุดนี้ถือว่าเป็นเยาวชน รุ่นใหม่นะครับสายเลือดใหม่ของเสือเหลืองครับ
เรวัตโยนให้กำพลเสิร์ฟมา โมเมดนอครับเปิดได้อับดุลกานีชงให้โป้ลูกนี้ยกสูงแล้วได้วัดขึ้นเหยียบลูกนี้ลงไปครับโอ้ลูกนี้เก่งครับมาลูกนั้นลอยสูงขึ้นไปเยอะครับแต่ว่าเรวัตผาชมพูนั้นกะจังหวะดีครับขึ้นไปเหยียบเอาไว้ได้
ต้องชมณัฐวุฒินะครับลูกนี้เป็นคนบล็อกแล้วก็เรวัตฉวยโอกาสเหยียบลงทันทีครับ
กองเชียร์ไทยก็สะใจครับแบบนี้ไล่ตามมาตีเสมอได้แล้วครับเป็น4-4กำพลเสิร์ฟมาที่อับดุลกานีเปิดได้ครับชงให้ไปที่โมเมดนอมณัฐวุฒิบล็อก